สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้อากาศอยากจะบอกว่าอากาศดีมากเลยนะคะครึ้มฟ้าครึ้มฝน เหมือนฝนจะตกแล้วค่ะ แต่อยู่ที่เฮลซิงกิตรงที่เอี้ยงอยู่นี่ไม่ตกนะคะ เมื่อวานเขามาตัดหญ้านี่ค่ะ ก็เลยแบบสวยงามตามระเบียบเลยนะคะ ต้นนี้ที่เอี้ยงถ่ายให้ดูใช่ไหมคะ เขามีดอกแล้วไหมคะ ตอนนี้เขาก็ออกลูกนะคะ เอี้ยงบอกว่าเป็นต้นแอปเปิลแต่แกว่าไม่ใช่ต้นแอปเปิลนะคะ แต่เอี้ยงว่ามันก็มีส่วนเหมือนนะคะ แต่อาจจะไม่ใช่ก็ได้ เพราะแกน่าจะรู้นะคะ ถ้าต้นแอปเปิลออกดอกสวยขนาดนี้นะคะ โอ้ย กินเยอะเลยนะคะ นี่คือดอก เอ้ยไม่ใช่ เขาก็ออกลูกเยอะแล้วนะคะ ตอนนี้นี่นู่นค่ะ ส่วนดอกไม้ก็ยังสวยงามอยู่เลยนะคะค่ะ แล้วแล้วเห็ดมันปูก็มาแล้วนะคะที่นี่ นี่นะคะ กิโลหนึ่งแย่ดอกเหี่ยวเหี่ยวนะคะสงสัยจะเก็บไว้นานนะคะ ไม่นะคะ มันไม่ได้โดนฝนยังก็ว่านู่นเนาะตอนนี้ก็ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ แต่ก็มีเรื่องให้ตื่นเต้นอีกแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเขาซ้อมดับเพลิงหรือเปล่านะคะ นี่กริ่งดับเพลิงนี้ดังมากเลยทุกคนก็ออกมาออกันเต็มหมดไปเลยนะคะ ยังยังจะไปซื้อของแต่ว่าคนออกจากห้างหมดแล้วค่ะ สัญญาณเตือนภัยอะไรก็ไม่ทำงานจะไม่รู้อยู่ตรงไหนนะคะ ยังหาไม่เจอเลยนะคะ หลังจากที่ซื้อของเสร็จนะคะ แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะขับรถไปเที่ยวที่เมืองโลวิซ่านะคะ ไม่รู้แกคิดยังไงนะคะ แกอยากไปก็เอาไปก็ไปกันค่ะ ตอนนี้ก็อยู่บนรถนะคะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนึงก็ถึงนะคะ นะคะเราก็มาถึงแล้วนะคะ ป้ายเขาก็บอกนะคะว่าโลวิซ่าเลี้ยวขวามาเลยนะคะ แล้วก็มาถึงที่แรกที่เห็นเลยนะคะ ก็คือโบสถ์นะคะที่โลวิซ่านะคะ โอ้โบสถ์นี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ นี่จะยอดอยู่สูง เมืองนี้เป็นเมืองเล็กๆนะคะ เห็นแกบอกว่าอย่างนั้นซึ่งยังก็เห็นตรงเลยนะคะ ตรงข้ามเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ ยังยังไม่ได้นี่ค่ะเพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน แต่อันนี้ตึกเขาสวยนะคะ เราไปเดินดูกันดีกว่าค่ะ แล้วก็มีตลาดด้วยนะคะค่ะ ยังเดินเข้ามาภายในโบสถ์นะคะ สวยมากเลยนะคะ แล้วจะบอกให้ว่าหลังคายังสวยเลยนะคะ นี่นะคะสวยเลยนะคะ แล้วก็ที่นั่งเยอะแยะเลยนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวาที่นั่งและนี่นะคะ มีเปียโนไว้ด้วยนะคะ น่าจะใช้เป็นโบสถ์ที่สำหรับที่ทำพิธีต่างๆนะคะ อายุเก่าแก่มากเลยนะคะ เห็นคนที่ดูแลบอกอยู่เมื่อกี้นี้ แล้วก็นี่ค่ะ มีรูปพระเยซูคริสต์ด้วยโอ้ยเป็นครั้งแรกนะคะนี่ที่ได้ถ่ายภายในโบสถ์ที่ไม่มีผู้คนนี่ค่ะมุมนึงนะคะทางยังยืนอยู่ยังหันหน้าออกไปหาประตูใช่ไหมคะก็คือขวามือนี่ค่ะ ก็มีรูปพระเยซูนะคะ ข้างบนนี้ก็น่าจะท้ายสถานที่เก่า จะบอกว่าอะไรคะ นำพิธีสักอย่างหนึ่งละค่ะ นี่นะคะ สวยนะคะ นี่เลยค่ะ โอ้สวยค่ะ ค่ะ ไอ้ตรงที่เห็นนะคะ เป็นประตูทางออกนะคะ ตอนที่เดินเข้ามานะคะ โอ้โหสวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะนั่นก็เลยได้ถ่ายตอนจะออกไปให้ดูนี่แหละค่ะ สวยนะคะนี่ มีระฆังแล้วก็จะเรียกไม่ถูกนะคะ แต่ที่แน่เหมือนนางฟ้านะคะ นี่นะคะ ที่มองเห็นอยู่ทางนู้นใช่ไหมคะ ตรงนู้นนะคะ เป็นตลาดหน้าร้อนมั้งคะ น่าจะเป็นที่แบบที่ทำการอะไรสักอย่างของเขานะคะ ที่สำคัญสำคัญด้วยนะคะ ออกจากโบสถ์มานี่แหละค่ะ แล้วก็มานี่เลย รถก็เยอะ ต้นไม้ก็เยอะเหมือนกันนะคะ นี่ที่นี่เมืองเล็กๆแต่สวยงามไปหมดเลย ไปไหนเอ่ย เราก็จะเดินไปข้างบนนะคะ ไม่รู้เพราะแกก็ยังไม่เคยมา เออ อันนี้คืออะไรคะ มีธงด้วยค่ะ ฉันคิดว่าที่นี่เขามีมนต์เสน่ห์หรือว่ามนต์ขลังนะคะ คือตึกของที่นี่ก็แบบเหมือนเก่าแก่เลยนะคะ แล้วก็โอ้นานๆเจอคนเดินตามถนนนะคะส่วนมากก็เจอแต่รถละค่ะ เพราะตึกของเขาก็เหมือนจะไม่ค่อยได้บูรณะหรือว่าซ่อมแซมใหม่เท่าไหร่ค่ะ ยังคงความแบบเก่าแก่ให้เห็นอยู่จริงๆนะคะ ยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ นี่พอแล้วที่โลวิซ่านี้เขาพูดได้เขาพูดภาษาสองภาษานะคะ ก็คือสวีเดน แล้วก็ภาษาฟินนะคะ เพราะเขาเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันบางทีก็คนที่ฟินก็ไปทำงานที่สวีเดนอย่างนี้ค่ะ คนสวีเดนก็มาทำงานที่นี่ก็มีนะคะเขาก็ย้ายถิ่นฐานไปเป็นอย่างนี้แหละค่ะ ก็เลยมีสองภาษาเป็นภาษาราชการของที่นี่ด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ อืมสวยนะคะ ที่นี่ยังรู้จักพี่คนนึงนะคะ แกก็ทำแกที่ที่ที่ยังสั่งปลาร้ากับแกเลยล่ะค่ะ อร่อยดีนะคะ แกอยู่ที่นี่แหละค่ะยังยังไม่เคยมานี่ก็มาครั้งแรกเลยนะคะ นี่ ไม่รู้แกอยู่แถบไหนเมืองไหน อยู่ที่ไหนล่ะค่ะ เป็นการเดินชมเมืองที่ไกลมากนะคะ เดินผ่านมาเรื่อยๆค่ะ ผ่านบ้านเรือนคน ผ่านบ้านแถวนี้นะคะ นี่ค่ะ ที่อยู่ใกล้ๆตรงข้ามกับสวนสาธารณะหรือว่าแม่น้ำมาเลยนะคะ ที่นี่ค่ะเฮ้าเดินมาจนถึงนี่แหละค่ะ แม่น้ำแม่น้ำริมคลองสวยนะคะนี่เป็นแม่น้ำสายใหญ่มากเลยนะคะยังคิดว่าแต่ยังเดินไม่ถึง แต่มองแค่นี้ก็รู้ว่าต้องสวยงามมากเลยนะคะเขาก็มีดอกไม้ด้วยนะคะ และแล้วเราก็เดินมาถึงแม่น้ำจนได้นะคะ สวยนะคะ แม่น้ำตอนนี้เขามีที่จอดเรือใบด้วยค่ะให้แล่นเรือใบค่ะ อยู่ตรงนู้นนะคะ เห็นอยู่ไกลๆ เดี๋ยวเอ็นจะพาไปดูนะคะ ค่ะ เดินมาจะถึงท่าเรืออยู่แล้วนะคะ ก็เจอตัวนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ แกก็กำลังเข้าไปอ่านอยู่นะคะนู่นนะคะ เรือจอดเทียบท่าอยู่ แล้วก็อันนี้นะคะ สามารถมองเห็นได้เลยนะคะว่า เป็นเรือแบบ เรือเดิน เหมือนเรือส่งสินค้าหรือเปล่าคะ นี่นะคะ ค่ะแล้วก็เดินได้มาใกล้ ได้แค่นี้มั้งคะจะเข้าไปไกลใกล้กว่านี้คงจะไม่ได้แล้วค่ะ แต่ก็น่าจะเป็นการแข่งเรือหรือว่าอะไรสักอย่างนะคะ ที่โลวิซ่าเขาจะมีประจำเลยนะคะ นี่นะคะ อืม นี่แหละค่ะ แล้วก็เรือเยอะมากเลยนะคะ แล้วเราก็ยืนอยู่ที่หน้าร้านขายของที่ระลึกที่ท่าเรือนี่นะคะ อันนี้เป็นอะไรยังก็ไม่รู้นะคะอ๋อสมอเรือค่ะ เห็นเต็มรูปก็รู้ว่าสมอเรือ นี่นะคะ ก็มีภัตตาคารร้านอาหารนะคะ ผู้คนก็มาเยอะนะคะนี่ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่คือเหมือนเรือบ้านเรานะคะ ที่แบบว่าพานักท่องเที่ยวเที่ยวไปข้ามฝั่งไปนะคะ มาถึงบริเวณที่มีเรือเยอะๆก็จะจอดกันอย่างนี้แหละค่ะ ทั้งเรือแบบสปีดโบ๊ทลำเล็กๆอะไรลำใหญ่ก็มีนะคะ เรือยงเรือยอชต์เดินต่อไปค่ะ นี่ค่ะดอกไม้ก็สวยนะคะ บ้านเล็กๆริมท่าเรือนี่ก็สวยนะคะ จะบอกว่าบ้านไหมไม่น่าจะใช่บ้านหรอกค่ะ เป็นแบบที่ขายของมากกว่านะคะนู่นนะคะ ถนนทั้งเส้นนี้ นี่ค่ะบ้านหลังเล็กๆบริเวณท่าเรือ แล้วก็มาพอมาซ้ายมือก็นี่เป็นร้านอาหารนะคะ นี่ก็คือนั่งกินข้างนอกได้ด้วยนะคะ อะไรก็เป็นรูปเรือไปหมดค่ะ เป็นรูปสมองสมอเรือ นู่นนะคะ สวยเลยนะคะ โอ้ สวยค่ะสวย แต่โอเคนะคะนี่ สวยค่ะ ค่ะ เดินจะกลับแล้วนะคะ แล้วเดินมาตรงแยกนี้นะคะ ก็แถมแถมนะคะแอปเปิลที่เขาปลูกอยู่ตามบ้านนี่แหละค่ะ แล้วก็สุกแล้วนะคะ ลูกก็ใหญ่กว่าที่ยังไปเที่ยวอยู่นะคะ ประมาณนึงเห็นไหมคะ ตกตามพื้นก็ไม่มีใครเก็บอยากจะถ่ายให้ใกล้ๆจังเลยนะคะนี่ ลูกไม่ใหญ่เกินกันมากนะคะ ที่ยังเก็บมาจากตอนที่ไปเที่ยว แล้วเราก็เดินจะมาถึง โบสถ์แล้วนะคะ ที่เราจุดเริ่มต้นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเดินผ่าน ตลาดนี่แหละค่ะ ตลาดหน้าร้านไม่รู้มีอะไรขายมั่งนะคะ มีจึงเดียวเองนะคะนี่ อยากรู้ว่ามีอะไรขายมั่ง แต่เห็นมีอยู่แค่สองสามร้านเองนะคะนี่ เดินมาก็มีร้านอาหารไทยอยู่ร้านหนึ่งนะคะ ขายอยู่คนเดียวนะคะ ร้านเดียวร้านอื่นไม่มีนะคะ